สำหรับใครนะคะที่ชอบกล้องราคาถูกก็แนะนำให้เป็นสองรุ่นนี้เลยนะคะ ถูกฟังก์ชันเยอะแล้วก็ดีนะคะ น้ำอิงจะทดสอบความทนทานของปืน เราก็จะมายิงจะดูนะคะว่ามันจะเคลื่อนไหม โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำอิงก็มีกล้องนะคะ มาใหม่ ไม่ไม่เชิงว่ามาใหม่ มันมานานแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำอิงไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ชื่อรุ่นว่า VTR สี่สิบหก เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ SFIR ก็คือกำลังขยายนะคะ สี่ถึงสิบหก เท่า หน้าเลนส์ สี่สิบสอง แล้วก็มีไฟ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ มาพร้อมกันนั่นแหละ ชื่อรุ่นว่า VTR สามสิบสอง เท่า เอ็กซ์ สี่สิบสอง SFIR เหมือนกันนะคะกำลังขยาย สามถึงสิบสอง เท่า หน้าเลนส์ สี่สิบสอง มิล มีไฟนะคะ ตัวนี้นะคะที่น้ำอิงเอามาติดบนปืน ซี แซด สี่ห้าห้า ตัวนี้ก็คือรุ่น VTR สามขีดสิบสอง หน้าเลนส์ สี่สิบสอง นะคะ อันนี้คือปุ่มไฟของมันนะคะ ก็มาติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะถ้าลองปิดหน้าเลนส์นะคะ ก็จะเล็กๆ ตัวเล็กๆ สั้นๆ กระทัดรัดเบาๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบกล้องราคาถูกนะคะ ก็แนะนำให้เป็นสองรุ่นนี้เลยนะคะ ถูกฟังก์ชันเยอะแล้วก็ดีนะคะอ่ะเรามาดูรายละเอียดของกล้องว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีฝากระดกนะคะ หน้าหลังนะคะอ่ะทุกคนมาดูข้างๆนี่มา อันเนี้ยไอ้กงจักรเนี้ย <laughs> มันสามารถถอดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบนะ อ่าก็ถอดได้ เนี้ย ก็แล้วก็เอาฝาใส่เข้าไป อันนี้ในกรณีถ้าถ้าคุณไม่ชอบนะ อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แต่ว่าน้ำอิงอ่ะชอบใส่ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราปรับหลา มันมันถนัดดี มันจับง่าย อืม อิงก็จะใส่ไว้ เวลาเราจะปรับอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยง่ายนะคะ ไม่ต้องมาอย่างเงี้ย <laughs> มันเล็กไปนะคะ ก็ปรับได้เลยอย่างเงี้ย โอ้โห ง่ายมากนะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม up down นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ากล้องตัวนี้เป็นแบบปรับในนะ ไม่ใช่ปรับนอกนะคะ ก็หมุนฝาออกก่อนนะคะ เหมือนเดิม อ่า หมุนฝาออกแล้วถึงจะหมุนปรับนะคะ พอปรับเสร็จแล้วปุ๊บก็ปิดฝาใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวซ้ายขวานะคะ อันนี้บนล่างนะคะ อันนี้ปรับหลาไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไฟนะคะ มีไฟ สีเขียว สีแดงนะคะ ก็มีหลายระดับเลย เข้มหนาบางกลางนะคะ ลองเล่นเอานะ อันนี้ก็เป็นตัวซูมนะคะ วันนี้น้ำอิงจะซูมสูงสุดเลย สิบสอง เท่า สำหรับกล้องตัวนี้นะคะ ท่อขนาด ยี่สิบห้า มิลนะคะ หน้าเลนส์ ความกว้างของหน้าเลนส์ตรงนี้ สี่สิบสอง มิลนะคะ แล้วมีอะไรแถมให้บ้างถ้าซื้อกล้อง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ระดับน้ำนะคะ ท่อบังแสงนะคะ ฝากระดก ขาจับนะคะ ขาจับแบบธรรมดานะคะ น้ำอิงจะมายิงตั้งกล้องที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน มา เดี๋ยวเราจะยิงตั้งกล้องกันก่อนนะคะ น้ำอิงจะยิงก่อนหนึ่งนัด เราจะดูว่ากระสุนจะไปตกที่ไหนนะคะ เล็งตรงกลางจุดสีแดงที่เรามาร์กไว้เลยอ่า ตอนนี้นะคะ น้ำอิงยิงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ ต่อไปเราเห็นแล้วนะคะ ว่ากระสุนอยู่ออกไปทางขวา แล้วก็ลงข้างล่างมาหน่อยนะคะ อยู่ประมาณที่ ห้านาฬิกา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำอิงก็จะปรับเส้นเล็งเลยนะคะ ปรับเข้าหารูกระสุน หมุนฝาออกก่อนนะทำให้มันนิ่งๆนะคะ ขั้นตอนนี้ตึ๊ก ปุ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็น้ำอิงจะยิงนัดที่สองนะคะ อ่ะ นัดที่สองก็เล็งตรงกลางจุดสีแดงเลยนะ อ่ะ โอเค กระสุนเข้ามาตรงจุดสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอยิงซ้ำอีกนัดนึงนะ เล็งที่เดิมนะคะ อ่า ร้อยรูเดียวกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้ฝนเราก็ตกด้วยนะคะ ขอยืมหน่อย โอ้ my god รองเท้า Hermès ฉัน อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือนัดแรกที่ยิง แล้วก็เอาเส้นเล็งมาทาบนะคะ ปรับให้เส้นเล็งมันเข้าหากระสุนนะคะ แล้วก็ยิงนัดที่สองกับสามก็ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวน้ำอิงจะกลับไปที่ปืนแล้วก็ลองยิงอีกรอบหนึ่งนะคะ จะปรับ ปรับแล้วก็ยิงอีกรอบหนึ่งให้มันเป๊ะๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ยิงอีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งกล้องอีกนิดนึงให้มันเป๊ะให้มันเข้าแดงๆเลย แดงจ๋าแดงจ๋าพี่มาแล้วจ้า อ่ะ ขอปรับกล้องก่อนนะคะ บันทึก อ่ะ พอละ เราจะมาลองยิง อ่า โอเค พร้อม ยิงครั้งที่สองนะคะ เล็งตรงกลางจุดแดงที่เดิม โอ้โห เป๊ะ เดี๋ยวขอซ้ำนะคะ โอ้โห อีกนัดหนึ่ง เพื่อความพุน โอเค ยัดรูเดียวกันไปเลย ป่ะ เราเดินไปดูเป้ากันค่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ฟ้าฝนเป็นใจนะคะ ออกมาทำคลิป อ่า เป็นไงล่ะคะทุกคน หลังจากที่เราปรับกล้องกลับไปปรับกล้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็ยิงสามนัดนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อืม ทำไมมันตั้งง่ายเช่นนี้นะคะ สำหรับกล้องสองรุ่นนี้นะคะ สุดยอด สุดยอด ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้ำอิงก็ได้เอาเป้าใหม่นะคะ มาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะ ทดสอบความทนทานของปืนนะคะ กลับไปที่ปืน เดี๋ยวน้ำอิงจะลองเอาปืนเนี่ยกระแทกแรงๆดูหลายๆครั้งนะคะ แล้วเราก็จะมายิง แล้วเดี๋ยวจะดูนะคะว่าที่น้ำอิงตั้งเมื่อกี้มันจะเคลื่อนไหม อ่ะ ไป สำหรับสายสายล่าชอบเอาปืนสะพายกระเป๋า หรือว่าเอาปืนใส่รถท้ายรถแล้วก็ขับรถไปแล้วมันกระแทกแรงๆหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เรามาดูกัน เพราะว่า มันชอบมีลูกค้านะคะ บอกว่าปืนเคลื่อนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวทำให้ดูกันไปเลยดีกว่า มา เอาเลยนะ อันนี้ปืนเคลียร์นะคะ ไม่มีแม็ก ไม่มีลูกอะไรใส่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ลูกเลื่อนตกอีกแล้ว กระแทกแรงจริงๆเลยแต่ละทีอ่ะ อะ โอเคไหม คนที่ดูก็อาจจะแบบ โรคจิตอะ ทำรุนแรงกับปืนอะ ฉันรับไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ สำหรับคนที่หวงแหนปืนนะคะ อุ๊ย โทษที มา พร้อมนะคะ บรรจุกระสุนไปแล้วนะคะ สาม สี่นัด ลุย อ้าว ก็ว่าทำไมกล้องฉันมัน มันเลนส์มันไม่เคลียร์เลย ไม่ได้เปิดหน้ากล้อง หนึ่ง สอง สาม หมดแล้ว สามนัดนะคะ มา เดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน โอ้โห เป็นไงล่ะคะ เป็นไงล่ะ เอาอีกรอบไหม ขอกระแทกอีกรอบไหม อยากเอากระแทกแรงๆอีกรอบอะ <laughs> นะ โอเค ปะ กลับไป อ๋อ ไม่กระแทกละ แค่นี้ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าปืนมันไม่เคลื่อนนะคะ ขนาดเมื่อกี้กระแทกแบบไม่รู้กี่รอบนะคะ แล้วก็แรงด้วย เอาเป็นว่า สำหรับกล้องนะคะ รุ่น VTR สาม สิบสอง x สี่สิบสอง SFIR แล้วก็ สี่ สิบหก หน้าเลนส์ สี่สิบสอง SFIR สอง รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยามากที่สุดแล้วนะคะ ของแบรนด์ Discovery นะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ น้ำอิงทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แอดเข้ามาเลยนะคะ ของแถมไม่อั้นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าซื้อจากน้ำอิงนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีอะไรเจ๋งๆ เด็ดๆ มาแนะนำนะคะ อย่าลืมติดตามน้ำอิงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ